สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะมารีวิวกระเป๋าที่หายากมากๆนะคะของ LOUIS VUITTON นั่นก็คือทาดาใบนี้นั่นเองนะคะ ใบจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองนะคะ ใบนี้นะคะเรียกว่า LOUIS VUITTON รุ่น POCHETTE ACCESSOIRE นะคะลาย Monogram Canvas ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่เรียกได้ว่าเป็น Most Sought After Bag จาก LOUIS VUITTON เลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นกระเป๋าที่ sold out ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ ในเว็บไซต์ หรือแม้กระทั่งใน store เองนะคะ และเป็นใบที่ walk in เข้าไปจะไปวางเงินมัดจำเนี่ย ทางเซลล์เขาก็ไม่รับด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันเป็น hot item แต่กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นของรุ่นพี่ที่ทำงานมุกเขาก็ใจดีมากๆนะคะ ให้มุกมารีวิวให้นะคะ ก็กระเป๋าใบนี้นะคะ พี่เขาได้มาตอนปี สองพันสิบเก้า ที่ช็อปที่ฝรั่งเศสนะคะ พอแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย ราคากระเป๋าใบนี้อยู่ที่ หมื่นสามพัน กว่าบาทเองทุกคน คือ ทุกคนเข้าใจไหมตอนเขาซื้อมา สองพันสิบเก้า ในราคา หมื่นสามพัน กว่าบาทหลังจากหัก tax เนาะ แต่ว่าตอนนี้ช็อปไทยอ่ะ as of มกราสองพันยี่สิบเอ็ดอะราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาททุกคน คือมันแบบโหดสุดๆเลยนะ เป็นกระเป๋าที่แบบใบเล็กมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวขอเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสาย Vachetta Leather แบบนี้นะคะ อันนี้จากที่เพื่อนๆชมจากในหน้าจอค่ะ คือพี่เขาอะไม่ค่อยได้ใช้เลย ใหม่มากๆนะคะ คือตัวหนังตัวหนังของ Vachetta Leather ยังไม่มีการเปลี่ยนสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือพี่เขาบอกว่าเขาไม่เคยใช้งานเลย คือแบบว่าซื้อมาเก็บอย่างเดียวนะคะ ก็กระเป๋าใบนี้นะคะ ถูก categorize โดย LOUIS VUITTON เนี่ยว่าอยู่ในหมวด เอส แอล จี หรือว่า Small Leather Goods นะคะ เช่นเดียวกับพวกกระเป๋าตังหรือว่าเครื่องหนังขนาดเล็กนะคะ เป็นกระเป๋าที่เอาตรงๆอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงได้แบบหายากขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้าง simple มากๆนะคะ มีแค่ตัวแบบเป็นตัว pouch แบบนี้แล้วก็สายหนังแบบนี้นะคะ แต่มุกคิดว่าสาเหตุที่มันฮิตอ่ะเป็นเพราะว่าช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาค่ะกระเป๋าของสไตล์ที่เป็น armpit bag หรือว่า shoulder bag ที่มีขนาดประมาณนี้ อย่างเช่นตัว Prada Re-edition ปี สองพัน Re-edition ปี สองพันห้า กับหลายๆแบรนด์นะคะทำกระเป๋าแนว armpit bag ออกมานะคะ ตัวเนี้ยมันก็เลยดังแบบจู่ๆก็ดังจู่ๆก็หายากนะคะ แล้วร้าน pre-order เนี่ยก็บวกราคาสูงมากนะคะ อย่างปัจจุบันเนี่ย retail ในช็อปเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท มุกเห็นในร้าน IG อะค่ะ ใหม่แกะกล่องเลยนะ เขาบวกราคาไปที่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆ ประมาณแบบ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน เลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าเป็นแบบว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ แต่ว่าใบนี้นะคะพี่เขาซื้อมาปี สองพันสิบเก้า วีคที่ ยี่สิบแปด ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สภาพใหม่มาก เดี๋ยวมุกจะมาใส่ของให้ดูนะคะว่าข้างในใส่อะไรได้บ้าง โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ มุกใช้กระเป๋าใบนี้อยู่เนาะที่มุกเพิ่งมาแกะกล่องรีวิวให้ล่าสุดเลย ก็เดี๋ยวมุกจะลองเอาสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้นะคะ ใส่เข้ามาในตัว LOUIS VUITTON POCHETTE ACCESSOIRE กันเนาะจากเท่าที่ดูในกล้องตอนนี้ค่ะ ตัว Celine ตัวนี้มีความใหญ่กว่านะคะ แล้วก็หนากว่า เพราะงั้นเนี่ยแน่นอนเลยคงใส่ของได้มากกว่านะคะ ก็เดี๋ยวมุกจะมาลองใส่ให้ดูกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะใส่ตัว LOUIS VUITTON POCHETTE ACCESSOIRE นะคะ รุ่นนี้ก็หายากเหมือนกันเนาะ แต่ว่าหายากไม่เท่ากับรุ่นตัวตัวนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนใส่เข้าไปง่ายมากเนาะแบบนี้เลย แล้วมุกก็จะใส่ตัว card holder นะคะ เข้าไปแบบนี้ ใส่ book bag นะคะ ใส่ตลับแป้งนะ ใส่ลิปมันนะคะ แล้วก็ใส่กระดาษซับมัน เฮ้ย มันใส่ได้เยอะกว่าที่คิดนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอยัดยัดลิปสติกสี่แท่งใส่เข้าไปเลยรัวๆ เฮ้ย คุณพระช่วย
Oh my goodness.
ทุกคนมหัศจรรย์มากกระเป๋าแค่เนี้ย ใส่ทุกสิ่งที่มุกอยู่ในเนี้ยได้หมดเลยอะ งงมากคุณแม่ ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรนะคะ นอกจากทิชชู่ ซึ่งเอาจริงๆอะทิชชู่ก็สามารถใส่เข้าไปในใบนี้ได้เหมือนกันเนาะ เฮ้ยทุกคนมันแบบ โอ้ my god มากเลยนะเนี่ย คือมันใส่ของที่อยู่ใน Celine อะลงมาอยู่ในตัว POCHETTE ACCESSOIRE หมดเลยอะแล้วดูดิ ขนาดอะมันแตกต่างกันมากเลยนะ หรือเป็นเพราะว่า Celine อะมันมีความโค้งก็ไม่รู้นะทุกคน มันเลยทำให้ เอ่อ ตัว space ตรงเนี้ยมันหายไปหรือเปล่า แต่ว่าในทางกลับกันอะตัว LOUIS VUITTON POCHETTE ACCESSOIRE อะค่ะ มันมีความที่แบบเหลี่ยมค่อนข้างค่อนข้างสูง มันก็เลยทำให้ใส่ของได้เยอะมาก เอาจริงๆนะมุกเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมรุ่นนี้มันถึงฮอตฮิตได้ขนาดนี้ หนึ่งในเหตุผลที่มันฮอตฮิตอะก็คือแบบมุกว่ามันจะฮอตฮิตมากสำหรับในหมู่สาวออฟฟิศที่แบบว่าอยากจะถือของแบบเบาๆลงไปกินข้าวอะไรอย่างงี้นะคะ มุกก็เป็นสาวออฟฟิศเนาะ มุกก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยมัน work มากๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือข้อที่สองนะคะว่าทำไมกระเป๋าใบนี้ถึง popular มากก็เพราะว่ามันเป็นทรงที่ in trend อยู่ณขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรง Prada Re-edition Celine Ava Bag แล้วก็ตัวนี้นะคะ ค่ะทุกคนก็ขอบอกไว้เลยว่าหุย พอมาจับของจริงแล้วอะรู้สึกชอบเลยอะรู้สึกอยากได้เหมือนกันนะรุ่นนี้ ความจริงอะมุกเคยมีรุ่นนี้แล้วนะคะ เป็นรุ่นอ่าเป็นลาย Damier Azur เนาะเป็นสีขาว แต่ว่ามุกอะขายไปแล้ว เพราะว่ามุกเป็นคนที่ไม่รักษากระเป๋าเนาะแล้วตัวลาย Damier Azur ค่ะ มันมาพร้อมกับตัวซิปที่เป็นสีขาว มุกรู้สึกว่ามันไม่น่าทนมือทนไม้มุกเท่าไหร่มุกก็เลยตัดสินใจขายไปนะคะ แต่ว่าพอมาเห็นใบนี้ทุกคนรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันสวยมากเลยเนาะดูสิ สะพาย โอเคมากเลยอะทุกคนดู น่ารัก มาสะพายให้ดูนะคะ น่ารักมากนะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุกจะมารีวิวกระเป๋าให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย